สวัสดีค่ะพี่น้อง FC ที่น่ารักนะคะเพื่อนๆวันนี้พี่ใจก็จะมาสรุป หวยลาวพัฒนานะคะของวันที่8เนาะก่อนไปสรุปก็มาฟังคำเตือนกันนิดนึงนะคะคำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางการนำเสนอแนวทางเท่านั้นไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดเด็กต่ำกว่าอายุ18 ปีควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครองทุกครั้งโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะเพื่อนๆจ้ะ เราก็จะมาดูเนาะสรุปของวันที่8ลาวพัฒนานะคะ พี่ใจก็ให้เด่นอยู่ที่1กับ9 9กับ6ตัวเดียวกันวิ่งรูดนะคะเพื่อนๆผลที่ออกก็คือ061 058นะคะเพื่อนๆ ของพี่ใจก็จับเจาะให้ไม่เข้าเลยนะคะเพื่อนแต่ว่า เข้าที่ตัวเด่นนะคะตัวรูดเนาะตัววิ่งรูดเนาะ ก็คือถ้าใครรูดก็จะได้10เนาะเพื่อนๆจ๋ารูด1เนาะ ใจก็บอกอยู่ว่าวิ่งรูดนะคะเพื่อนแล้วก็ถ้าเกิดใครจับตัว6กับ9ตัวเดียวกันถ้าใครจับ6เนาะถ้าใครจับ6มารูดนะคะก็จะได้ ในส่วนของ5ตัว6ตัวนะคะเพื่อนๆตัวกลับเนาะ6006นะคะเพื่อนๆจ๋า โอเคก็ขอโทษขออภัยนะคะสำหรับ ลาวพัฒนาวันที่8พี่ใจก็เจาะไม่เข้าแต่ว่าเข้าตัวรูดเนาะเข้าตัวเด่นตัวรูดนะคะเพื่อนๆเราก็ไปต่อของวันที่10กันเลยนะคะ หวยลาวพัฒนาประจำวันที่10วันนี้พี่ใจก็ให้เด่นเหมือนเดิมนะคะเพื่อน1กับ9วิ่งรูดบนล่างนะกัน6กับ2นะคะเพื่อน วันนี้พี่ใจก็วางตารางเลขกำลังวันให้ด้วยนะคะ ก็สำหรับ1พี่ใจก็เจาะให้10เนาะ1 2 1 1 1 2 1 6 1 9นะคะเพื่อน9ก็จะมี90 91 92 94 96 9แต่ว่าตัวที่พี่ใจชอบก็คือ10 16อันนี้ชอบหมดเลย <laughs> แต่ชอบพิเศษก็คือ116นะคะ1016เนาะมาแล้วมาอีกได้นะคะเพื่อนๆจ๋ามาแล้วมาอีกได้นะคะ ทุกอย่างอะไรก็เกิดขึ้นได้นะคะเพื่อนๆทุกอย่างมีเข้ามีหลุดนะเพื่อนจ๋าเพราะว่า เป็นเพียงการคำนวณหาผลลัพธ์ที่ออกมาแล้วนะคะหาสถิติที่ออกมาแล้วนะคะเพื่อน โอเคไม่นิ่งนิดนึงนะพี่ใจไม่มีขาวันนี้พี่ใจลืมเอาขากล้องมานะคะเพื่อนจ๋า ก็สำหรับชุดเบิ้ลเนาะชุดเบิ้ล ก็จะมี11 22 66นะคะเพื่อนชุดกันก็จะมี62 64 67 60ไม่แน่นะ60อาจจะมาอีกนะคะแต่ว่า6996นะคะเพื่อน6996แล้วก็99นะกันไว้ตัวเดียวกันนะคะเพื่อนจ๋า ก็ หวังว่าวันนี้ก็จะ เข้านะคะเพื่อนอาจจะเข้าวินเนาะเพราะว่าพี่ใจคิดคำนวณแล้วได้ตัวเดิมจริงๆงวดที่แล้วพี่ใจคิดได้2กับ5แต่พี่ใจมาจับชุด เอาสูตรใหม่ลองดูปรากฏว่ามันก็เข้าแค่1เนาะแต่นี้พี่ใจก็กลับมาใช้สูตรเดิมอีกทีหนึ่งก็เลยได้ตัวเดิมเพื่อนๆพี่ใจก็ ลองดูนะคะวัดใจกันนะวัดใจก็ลองดูอีกทีนะวันนี้ว่า สูตรเดิมจะยังกลับมาเดินอีกไหมเพราะว่า ถ้าเกิดมันเดินมา6 7งวด8งวดแล้วเนี่ยเขาก็จะหลุดไปงวดหนึ่ง ค่ะไปอีกสูตรใหม่แล้วก็จะกลับมาสูตรเดิมนะคะเพื่อนถ้าสูตรเดิมยังเดินดีเหมือนเดิมนะก็วันนี้มีเฮนะเพื่อนๆยังไงก็ต้องมีเห็นแหละวันนี้ต้องมีเห็นชุดหนึ่งหรือ2ชุดแหละค่ะเพื่อนๆจ๋า เนาะ วิ่งรูดนะคะเพื่อนๆรูดนะรูดนะคะเพื่อนๆรูดนะคะรูดปลอดภัยที่สุดเนาะแต่ถ้าสำหรับคนที่ ว่าทุนน้อยเนาะทุนน้อยก็หยิบจับไปนะคะไม่ต้องเล่นเยอะนะคะเพื่อนๆไม่ต้องเสี่ยงโชคเยอะก็เสี่ยงแค่พอได้ค่ากับข้าวเนาะกับข้าวกับปลาพี่ใจก็ หวังว่า บารมีไอ้ไข่พี่ใจอธิษฐานบารมีไอ้ไข่ว่าให้ FC นะคะให้ FC มีโชคมีลาภกับพี่ใจนะ และพี่ใจจะได้ซื้อขนมไปถวายนะคะเพื่อนๆจ๋า พี่ใจก็อาจจะไม่ได้เสี่ยงของตัวเองนะเพราะว่าเสี่ยงของตัวเองไม่ได้เพราะว่า ถ้าให้คนอื่นแล้วพี่ใจจะเสี่ยงไม่ได้ค่ะเพื่อนๆพี่ใจต้องไป เสี่ยงกับคนอื่นเพื่อจะได้ค่าขนมหอยไข่เนาะ ไม่งั้นเขาก็จะ ไม่จับโชคจับลาภมาให้ก็ต้อง ถวายน้ำขนมให้เขาตลอดนะคะเพื่อนๆจ๋าสำหรับคลิปนี้ก่อนออกไปพี่ใจก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้พี่ใจด้วยนะคะ แล้วก็กดกระดิ่งกิ้งๆเพื่อแจ้งเตือนเวลามีคลิปใหม่ๆด้วยนะคะเพื่อนจ๋า ก็ขอให้ทุกท่านมีสุขภาพแข็งแรงนะคะมีโชคมีลาภกับพี่ใจตลอดไปพี่ใจก็จะพยายามคัดสรรให้น้อยลงน้อยลงที่สุดนะคะเพื่อน จะค่อยๆพยายามพัฒนาและศึกษาไปเรื่อยๆเนาะ มันจะได้แบบว่าชุดน้อยๆลงไปนะคะเพื่อนจ๋า โอเคค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขมีโชคมีลาภกับพี่ใจด้วยนะวันนี้สวัสดีค่ะเฮงๆรวยๆนะคะ